Surah Al-Balad.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
لا أقسم بهذا البلد
ขอสาบานด้วยเมืองนี้
وأنت حل بهذا البلد
และเจ้านั้นเป็นผู้อาศัยอยู่ในเมืองนี้
ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد.
และขอสาบานด้วยผู้บังเกิดและผู้ถือกำเนิดโดยแน่นอนเราได้บังเกิดมนุษย์มาเพื่อเผชิญความยากลำบาก
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا.
เขาคิดว่าไม่มีผู้ใดจะมีความสามารถเหนือเขากระนั้นหรือเขาจึงกล่าวว่าฉันได้ผลาญทรัพย์สมบัติมามากมายแล้ว
أيحسب أن لم يره أحد.
เขาคิดว่าไม่มีผู้ใดเห็นเขากระนั้นหรือ
ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين.
เราไม่ได้ทำดวงตาทั้งสองข้างให้แก่เขาดอกหรือและลิ้นและริมฝีปากทั้งสองด้วยและเราได้ชี้แนะทางแห่งความดีและความชั่วแก่เขาแล้ว
فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة.
กระนั้นก็ดีเขาก็ยังไม่ภาคเพียรบนทางลำบากและอันใดเล่าที่จะทำให้เจ้ารู้ว่าทางลำบากนั้นคืออะไรคือการปล่อยทาส
أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة.
หรือการให้อาหารในวันยากลำบากแห่งความหิวโหยแก่เด็กกำพร้าที่เป็นญาติใกล้ชิด
أو مسكينا ذا متربة.
หรือคนยากจนขัดสนที่มอมอยู่กับฝุ่นดิน
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
แล้วเขาได้อยู่ในหมู่ผู้ศรัทธาและตักเตือนกันให้มีความอดทนและตักเตือนกันให้มีความเมตตา
أولئك أصحاب الميمنة.
ชนเหล่านี้คือพวกฝ่ายขวา
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة.
ส่วนบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาต่อสัญญาณต่างๆของเราพวกเขาคือพวกฝ่ายซ้ายบนพวกเขานั้นมีไฟนรกครอบคลุมอยู่อย่างมิดชิด